ฮัลโหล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 สวัสดีค่ะมายัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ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  อากาศเย็นนะจ๊ะ กรุงเทพมหานคร ขอบคุณค่ะที่กดถูกใจให้นะ ขอบคุณที่เคาะจอให้นะคะ นี่วันนี้กินนี่กัน ว้าว อันนี้ของเราหรือเปล่า พี่ไอหรือของฉันแต่ว่า อันนี้ก็คือรีวิวโชว์เพื่อนๆสุดฤทธิ์เขาคิดว่าของตัวเอง ใส่พริกไทยเนาะ แต่นี่ยังไม่เฉลยนะว่าของพี่ไอหรือของฉัน แต่ฉันเอามารีวิวอวดทุกคนแล้วเรียบร้อยถ้าเขาบอกของพี่เอากินไปแล้วเรียบร้อยนะบอกเลย แล้วบอกกล้วยกินของพี่ได้ยังไงสมมุติ ฉันก็ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้งดเวท1วันงดออกกำลังกายนะคะวันนี้พักผ่อน1วัน ออกมาซื้อของ วันพักผ่อนวันนี้มาหากาแฟกินแล้วก็มาซื้อของเห็นเขารีวิวแป้งเนี้ยก็ใช้ดีก็เลยเดี๋ยวไว้ใช้ที่บ้าน ไว้แบบวันที่ไม่แต่งหน้าแล้วก็มีอันนี้ เป็นบลัชแก้ม เป็นที่ปัดแก้มแต่เป็นเนื้อครีม ประมาณ69 บาทก็เลยมาลองดูไม่เคยใช้อยากได้เป็นสีชมพูขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะคุณวินแล้วก็อันนี้ไว้ปิดใต้ตา ประมาณ79 บาทเป็นคนใต้ตาดำเป็นภูมิแพ้แล้วก็ใต้ตาเหี่ยวด้วย มันทำให้ดูมีอายุกว่าวัยเข้าไปอีกเพราะว่าเราอันนี้28 บาท
ไม่ได้เรียน
เอาไว้ทาได้ทุกวัน ดูจากนิวยอร์กสวัสดีค่ะ
อยากเรียนอะไร
คุณศักดิ์ชัย แนะนำคร
ไม่ใช่ยังไม่ได้เรียนตอบ
ีม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าตอบแล้วแบบได้
นิวยอร์กตอนนี้กี่โมงแล้วคะเนี่ย
ว่าจะเข้าแต่ว่าไม่รู้
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีทางนิวยอร์กด้วยนะคะอุตส่าห์แวะเข้ามาดูขอบคุณมากๆเลย แนะนำครีมเหรอครีมอะกล้วยกำลังแบบ กล้วยกำลังรักษาผิวหน้าอยู่ทุกคน ขออนุญาตเสิร์ฟจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้คือว้าว9 โมงเช้า Good morning อันนี้ของพี่ไอเป็นอันนี้เป็นเย็นๆมาเย็นๆแล้วก็เป็นแห้งๆแล้วก็กินกับอันนี้สวัสดีพี่เมบี้มาเร็วมาเร็วมากินราเมงกันของพี่ไอจะเป็นแบบเอาเส้นมาจุ่มน้ำนี้แล้วก็ใส่พวกเครื่องพวกเนี้ยลงไป นี่อันนี้ของพี่ใช่ไหมคะ เนี่ยเป็นเส้นอย่างเงี้ยเย็นๆกินเย็นไม่ได้กินร้อน สวัสดีสร้างหน่วยสวัสดีพี่ม่อนสวัสดีพี่เมบี้มาเร็วพี่เมบี้ กินราเมงกันค่ะ กรุงเทพแบบอากาศเย็นๆมีฝนบ้าง ก็เลยมาซดน้ำร้อนๆมาเร็วทุกคน ทางนิวยอร์กมาค่ะมาค่ะ ฉันบอกว่าฉันไม่รู้ว่าเธอสั่งอะไรมา แต่ฉันน่ะแอบรีวิวอันนี้ไปแล้วถ้าสมมติเธอเดินมาเอ้ากล้วยกินของพี่ทำไมนี่ฮาเลย
ถ้าวันนี้ปิดโลแล้วไป
แล้วก็ใส่พริกป่นนิดหน่อยฮาจิบังใช่แล้ว
9 โมง ลงไปถึงนี่
ไม่ได้กินนานมาก วันนี้งดเวทนะคะ ชวนทุกคนมากินเจ้าสิ่งนี้ก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้มันแบบเป็นน้ำใสๆเค็มๆ ก็ใส่แค่พริกกับพริกป่นพอ นี่พี่เขาบอกให้แนะนำครีมใช่ไหม เมื่อก่อนกล้วยใช้เป็น ของ SK2 นะ ใช้ดีมาก ใช้ตั้งแต่ แบบเล่นละครเลยอะก็ใช้มาเรื่อยๆ แล้วก็ดี แล้วก็แนะนำให้คนอื่นใช้ทั้งน้ำตบ ป้าเจี๊ยบ ครีม SK2 ใช้ดีมาก แต่พอมาอายุเยอะ หลังโควิดเป็นต้นมา อายุ 36 37 เนาะ เริ่มรู้สึกว่าใช้อะไรไม่ค่อยได้แล้ว อุดตันก็ ตอนนี้ก็ใช้ ถ้าเป็นครีมนะ ใช้แค่มอยเจอร์อย่างเดียว แต่ผิวมันก็ไม่แบบไม่ได้เรียบอะไรก็มีอุด
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ
จากที่เป็นสิวก็เป็นสิวอุดตันบ้าง ขอบคุณนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าจ้า เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า ขอบคุณคุณมาตุ้มค่ะสำหรับดอกกุหลาบก็ ฉันก็ หน้าพังไปเลย ต้องมากดสิวทุกเดือนแบบเป็นรูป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 ู
แล้วทวิตเตอร์มันจะเปิด
ไปเชียงใหม่ก็อายอายอายไม่แต่งหน้าก็ไม่ได้ เมื่อก่อนแต่งหน้าแล้วผิวเรียบกริบ เดี๋ยวนี้ไม่เป็นเนาะ เป็นแบบ ตะปุ่มตะพุมตะปะก็คือรักษาผิวหน้าแล้วถ้าผิวหน้า มันพังไปแล้วมันต้องรักษาเป็นปีๆ อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ ถ้าให้แนะนำมอยสำหรับที่แบบ ไม่มีอะไรเลยใครเป็นสิวง่าย เกราะป้องกันผิวพัง ผิวแบบกึ่งผิวมันผิวผสมอะไรเงี้ยก็ใช้อิงกุอยู่ อิงกุอ่ะ อิงกุมัน อิงกุใช้เป็นแบบ moist green tea อย่างเดียวเป็นมอยแล้วก็น้ำตบที่เป็นแบบ เราอายุเยอะใช่ไหมการผลัดเซลล์ผิวมันจะช้า มันจะทำให้ อุดตันได้เป็นสิว แล้วก็เกิดมาไม่เคยเป็นสิวอุดตันเพิ่งมาเป็นตอนนี้แหละ ตอนแก่ ก็ต้องไปกดสิว ก็เลยต้องใช้น้ำตบของอิงกุเหมือนกันนะคะ ผลัดเซลล์ผิว แล้วตอนนี้กำลังใช้มอยพี่ฝุ่งอยู่ มอยพี่ฝุ่ง เป็นมอยที่เขาบอกว่าซึมไปเวลาทานะ มันเหมือนเนื้อครีมแต่พอทาปุ๊บมัน แตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ ซึมเข้าผิวไปเลย ตอนแรกคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนผิวมันตลอดพอตื่นมาแล้วผิวมันมันเขานอนในห้องแอร์นะ แต่พี่ฝุ่งเขาประเมินผิวให้เราเขาบอกว่าไม่ใช่ผิวมันแต่เป็นผิวแห้งขาดน้ำพอผิวแห้งมากๆน้ำมันมันเลยยิ่งดันออกมา ข้าวทาครีมอร่อยแรงมากโอ้ขอบคุณค่ะ พี่เมบีก็อย่าพูดอย่างนั้นไป <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีถ่อมตัวนะคนนี้บอกเลย น้องบานาน่า ก็ไม่น่าชมเลยพี่เมบีบอก มาค่ะกินอันนี้แล้วเราก็ต้อง กินอันเกี๊ยวซ่าอันนี้อันนี้ ฉันจะ กินเพื่อพวกเธอ อีกแล้ว อันนี้คือพี่ไอใส่พริกไทยใส่น้ำมันงาพริกเผา แล้วก็มีซอสเกี๊ยวซ่า ใครที่ใส่เกี๊ยวซ่าชอบความแบบข้างนอกกรอบๆข้างในชุ่มๆอ่ะ ฮาจิบัง number one เกี๊ยวซ่ามันอร่อยแล้วก็ ความเค็มพอดีความร้อนก็ทำสดๆมาเลยแล้วก็มันมีกรอบๆใช่ไหม แล้วน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่ามันอ่ะ บอกไม่ถูกมันเค็มๆหอมๆแล้วก็ เปรี้ยวๆไปลายๆอ่ะบอกไม่ถูกอะแต่ว่ากินคู่กันมันเปรี้ยวๆไปลายๆมันสดชื่นดีอร่อย หมูชุ่มมาก ถ้าบางที่ทำกันแห้งๆไม่ค่อยชอบ ชอบของที่นี่ทำพอดี มันจะแบบ ข้างนอกกรอบๆกรอบ แต่ข้างในแบบจุยซี่มีน้ำหน่อยๆพะนะแน่มันแบบ ชุ่มชื่นอร่อย มาค่ะ อยากซื้อแต่ว่ากลัวกระเด็นเข้าตา เดี๋ยวจะหาแทนที่จะอร่อย เพราะซื้ออยู่ที่หรอ ถ้าซื้อเข้าตาตัวเองไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไปเข้าตาคนอื่นนะเรื่องใหญ่กว่า นี่ค่ะหมูชาชู จะมีแบบความเนื้อหมูแล้วก็มีมันแทรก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 เป็นเส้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 นไง อร่อย
แล้วเขาเริ่มแบบวันเรื่องบริการแล้ว
เดี๋ยวเสร็จจากนี่ ก็ไปดูหนังต่อ ขออภัยถ้าใครแบบ อุ้ยเลขสวยอีกแล้ว Angel Number 2112จาก สองทุ่ม 12 นาที
ไม่ต้องคืนอะไรอีกไหมไม่ได้คืนแล้วใช่ไหมจะฉีกแล้วนะ
อะไรคะ ไม่มีค่ะ ก็ใช้มอยอิงกุ รู้สึกว่าหน้าแข็งแรงขึ้นแล้วก็ใช้น้ำตบของอิงกุเหมือนกันแบบ พอเจอผิวอ่อนๆแซ่บจ้าสวัสดีจ้า ตอมแต้ม สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อ แล้วก็ ล่าสุดใช้ AMT เป็นแบบไลโปโซมก็คือเหมือนแบบ เป็นแบบ ตัวที่ เป็นครีมแต่ว่ามันซึมเข้าใต้ผิวหนังคือรู้สึกเลยทาแล้วมันชุ่มๆขึ้นมา จะช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็ใช้มอยของเขาเป็นเนื้อ
ว่าปิดเลย
rich rich ก็คือเนื้อกลางๆมันจะไม่หนักมากอะไรเงี้ย
ไม่เราต้องเสียตังค์ก่อนหรือเปล่า
ซื้อแบบกล่องมาใช้ ใน TikTok เนี่ย ส่งฟรีซองละ มีโปรแบบ79 หนึ่งซองม้อยมันเนาะก็ถ้าเป็นตัวไลโปโซมจะราคาแรงขึ้นมาหน่อยก็100 กว่าบาท คือทดลองใช้ดูก่อนถ้ามันดีกับผิวก็เราค่อยสั่งขวดใหญ่มาเวลาซื้ออะไรมาทดลองที่เราไม่เคยใช้อ่ะ ซื้อแบบ ไซส์เล็กมาก่อนทดลอง กินกับลูกโคมเลยนะวะ ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไม่หล่อ ต้องกินโคมใหญ่ชามเติบไปเลยแบบเราๆนั้น สวัสดีคุณวันนี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจส้มด้วย มาเติมใจตลอด เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ายิมละ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้วันจันทร์ แล้วเมื่อเช้าหลับไปแล้วใช่ไหมตอนกี่โมง7 โมง รุ่งนี้เฝ้าจองคิวพิลาทิสดีกว่าลืม ไหนๆนอนสายเราจะได้มีประโยชน์ไปด้วย โต๊ะเราสุดท้ายแล้วยังเหลือคน อันนี้คือกินแบบว่ากินไปเม้ามอยไป มันดีเด้อแปม อากาศเย็นๆฝนตกๆอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะแล้วแบบ กินอย่างนี้ แล้วเครื่องดื่มเย็นๆนิดนึงอ๋อ มันจะสดชื่นนะ ไปลุกไปต้มมาม่าเลยเดี๋ยวนี้ ลุกไปต้มมาม่า แปมบอกนั่น อย่าเชียร์อย่างนั้น มันดี นี่ก็ค่อยๆกินไง แบบสวยๆแบบ วิถีเซเลบ ไม่งั้นปกตินะฉันจวง ที่เดียวซ้ำคำเม็ดเลย ฉันจวงแป๊บเดียวเม็ดเลย กินแบบสวยๆ ถ้าไม่สวยหมดไปแล้วเจ้า ทำไมสวยเม็ดเลยอ่ะซดแป๊บเดียว ตอนนี้ดูโคกะโหลก ดูโคกะโหลก ไปดูพี่หนุ่มกรรชัย <laughs> ไอ้โคกะโหลกนี่มีป้ารัตนาด้วยไหม ไม่แน่ใจ
ไม่มี
มีไหม น่าจะมีแต่ว่ามีนารามีอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูโคกะโหลกพี่เมบี น่าจะฮาอยู่ ครั้งที่แล้วหนูดูเรื่องอะไรไม่รู้ที่ พี่แจ๊ดเป็น หลวงพี่อะหลวงพี่แจ๊ดอะไรนะแล้วมี <laughs> ป้ารัตนาอันนั้นฮาและป้ารัตนากับพี่แจ๊ดอะไร ตลก พีเตอร์ดูแล้วเมื่อวาน พี่เมบีสนุกนะ สนุกหนูชอบเมื่อวานดูพีเดเตอร์สนุก
อย่างคืน
พี่เมบีบอกก่อนดิพี่ไอด้วยครับ
เดี๋ยวพี่ขึ้นเมบีด้วย
<laughs>
นะ
กิน ชิ้นสุดท้าย เอมมา สุดท้ายท้ายสุด โอ้ย ใส่กางเกงเขาลืมไป รีบไปแล้วนะห้างปิดแล้วเธอ ห้างปิดแล้ว เขาจะไล่ฉัน ความกรอบนั้น มันนุ่มมันชุ่มฉ่ำ จริง กินมัน
ไม่ได้ไป
อันนี้พี่กินไหม จะได้รีบไปใช่ไหมจะไปดูหนังต่อ โคกะโล
หนังตามทุ่มครึ่ง
โคกะโลโคกะโลอันนี้ สองทุ่มยี่สิบ แล้วหนัง สามทุ่มครึ่ง เดี๋ยวต้องรีบไปนะคะทุกคน ขอน้ำหน่อย โอ๊ยเบลอ บ้าบอที่สุดเลย นี่ใครกดหัวใจให้นั่ง
เรียกอะไรอ่ะ นี่แต้มถึงแรกหน่อย แต้มเลยนะ260เป็นแรกได้พอดี นี่250
ไปแล้ว มาแบบน่ารักน่ารักเบาๆกรุบกริบ <laughs> ไปแล้วนะเดี๋ยวรีบไปดูหนัง ต้องไปอีกห้างหนึ่งตอนรอบ สามทุ่มครึ่ง ตอนนี้ สามทุ่มยี่สิบ แล้ว บอกคนข้างๆด้วยว่าคิดถึงเจ้าจากปอมแปมสปป.ลาวจ้า ขอให้สนุกสนุกพี่ไอบอกคิดถึงคิดถึง สวัสดีพี่เมบีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เรากินราเมงเผื่อแล้วหวังว่าทุกคนจะอิ่มนะ <laughs> เรากินเกี๊ยวซ่าเผื่อพวกเธอหวังว่าพวกเธอจะอิ่ม เราไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกหัวใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกของขวัญเลย ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ